ข่าวดีประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิ์ในเรื่องของการสงเคราะห์บุตรสำหรับครอบครัวไทย ที่เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นต้นไป จากเดิม แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคน โดยไม่จำกัดสิทธิ์และก็ไม่เกิน สาม คนต่อครอบครัว ซึ่งการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรในครั้งนี้ ช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย เรื่องอาหาร นม ผ้าอ้อม เงินนี้เพื่อผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า โดยตารางการจ่ายเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น จะโอนให้ตามเดือนเกิดดังนี้ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนเงินให้เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า